สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตุ้มเม้งนิสสันนะคะ นั่งอยู่ท้ายรถ Nissan Kicks อย่างนี้นะคะ วันนี้จะพามาสาธิตวิธีการใช้งานชุดปะยางฉุกเฉินหรือชุดเติมลมฉุกเฉินใน Nissan Kicks นั่นเองค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการง่ายๆมากๆเลยนะคะ ในชุดเติมลมฉุกเฉินของ Nissan Kicks จะอยู่ที่ท้ายรถนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวกล่องนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะเป็นการเติมลม มีบาร์ลมบอก มีสายนะคะสองสายในตัวอุปกรณ์ อันนี้ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งชิ้นค่ะสำหรับเอาไว้ปะยาง ในกรณีที่ลูกค้าต้องการเติมลมนะคะ อย่างเช่น สมมติว่ายางลมของเราอ่อนหรือว่ายางแบน สามารถใช้ชุดนี้ค่ะ เติมลมได้เลย ซึ่งในชุดนะคะเขาก็จะมีสายสายแรกเลยเนี่ยมันจะยาวประมาณสองเมตร ซึ่งจะยาวตั้งแต่ข้างหน้าถึงล้อหลังเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสายเขาจะไปไม่ถึง ตัวนี้นะคะเราจะเอาไว้เสียบกับช่องที่จุดบุหรี่ค่ะ ที่อยู่ในหน้าคอนโซลตรงนี้เสียบเข้าไปเลยนะคะ จุดสีส้มๆค่ะ พอเราเสียบเจ้าตัวต่อกับที่จุดบุหรี่เสร็จแล้วนะคะ ให้กดออนหนึ่งครั้ง ก็คือจะให้มีกระแสไฟนะคะทำงาน อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใช้สายเจ้าสั้นๆอ้วนๆอันเนี้ย นี่สายแบบนี้ค่ะ ซึ่งสายตัวนี้นะคะ เราจะเอามาใช้กับตัวจุบลมค่ะ ในการเติมลมอะค่ะ เราก็เสียบเข้าไปได้เลย กดเข้าไปนะคะ แล้วก็หมุน หมุนเจ้าตัวนี้ไปให้สุดนะคะ อ่า เราจะได้ยินเสียงฟู่หน่อยนึง ต้องรีบหมุนนะคะ รีบหมุน เสร็จปุ๊บ อ่า เสียงฟู่ตัวนี้มันมาจากเจ้าเจ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้ต้องปิดให้สนิทด้วยนะคะ สีส้มๆนี้นะคะ ต้องปิดให้สนิท ถ้าไม่สนิทเราจะได้ยินเสียงฟู่ฟู่เหมือนเป็นลมออกมา แล้วก็ตรงนั้นหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีจุดนี้ อันนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ดี ตรงนี้นะคะจะเป็นสวิตช์เปิดปิดค่ะ จะอยู่ด้านข้าง พอเสียบเสร็จนะคะ ถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์นะคะ เปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะเติมลมเข้าไป ดูที่เข็มไมล์ค่ะ เข็มไมล์จะขยับค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้น ดูที่ตรงช่องเข็มที่เป็นเอ่อช่องที่เป็นสีแดงนะคะ อันนี้ถ้าตุ้มจะเติมไว้ที่สามสิบประมาณสามสิบปอนด์เนาะ นะคะ เข็มก็จะค่อยๆขยับขึ้นแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเวลาเราเติมลมเสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วก็สามารถเก็บปิดทับสายได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้า ยางเกิดรั่วซึม ต้องการจะปะยาง เราต้องใช้ชุดปะยางอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเป็นตัวสีกลมๆแบบนี้ค่ะ กระปุกนี้นะคะ ให้ลูกค้านำมาใช้ได้เลย เรามาดูวิธีการใช้งานของเจ้าชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้กัน วิธีการใช้งานเปิดฝาซีลออกเลยนะคะ เวลาที่เราเปิดฝาซีลออกมาเนี่ย เราจะเจอตรงนี้เลยที่เขาเป็น ฝาซีลปิดอยู่ ก็เปิดฝาจุกสีส้มนะคะ หมุนออก หมุนฝาจุกสีส้มตรงนี้ออกมานะคะ อ่า หมุนเสร็จแล้วนะคะ ให้เอาขวดเนี้ยคว่ำลงไปเลยค่ะ คว่ำแล้วก็หมุน หมุนเกลียวให้แน่นนะคะ ต้องแบบคว่ำแล้วก็หมุนเกลียวให้แน่นเลยนะคะ ลักษณะของขวดเขาจะอยู่แบบนี้เลย นี่ ลักษณะของขวดจะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ หมุนเจ้าตัวเนี้ยที่ติดอยู่กับจุ๊บล้อค่ะ หมุนให้แน่นไปเลยนะคะ พอแน่นเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ พอเมื่อที่เราเปิดสวิตช์การใช้งานแล้วนะคะ เจ้าน้ำยาตัวเนี้ยเขาก็จะไป อยู่ในจุดของ ยางที่มีการรั่วหรือว่าซึม เมื่อเจ้าน้ำยาตัวนี้นะคะ เข้าไปประสานอยู่ในตัวล้อเสร็จแล้วอะค่ะ ก็เราจะดูได้จากที่ตัวน้ำยาตัวนี้คือเราใช้ให้แบบทีเดียวเกือบหมดขวดไปเลยก็ได้นะคะ พอเขาใส่เข้าไปในนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราก็ทำการเก็บอุปกรณ์ชุดนี้ออกได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมเติมลมตามขั้นตอนวิธีการเติมลมครั้งแรกก่อนนะคะ เพื่อให้ตัวล้อค่ะมีลมที่พอที่จะวิ่งออกไปได้ และข้อระวังนะคะในการใช้งานของชุดเติมลมฉุกเฉินชุดนี้ ก็คือเวลาที่เราเติมเสร็จแล้วปะยางเสร็จแล้วนะคะ อันดับแรกให้ลูกค้านะคะ ขับรถด้วยความเร็วต้องไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เจ้าตัวชุดปะยางน้ำยาตัวนี้กับตัวลมของล้อค่ะ ประสานกันให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการใกล้ๆ หรือว่าเป็นร้านปะยางใกล้ๆ เพื่อตรวจสอบอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ถ้าหากลูกค้านะคะที่ยังใช้งานไม่เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินชุดนี้นะคะเขาก็จะมีข้อบ่งชี้นะคะอยู่ในคู่มือด้วยหรือสามารถเปิดที่กล่องนี้ค่ะเปิดมาได้เลยเขาจะมีขั้นตอนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดูทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการใช้งานอุปกรณ์ชุดเติมลมฉุกเฉินหรือชุดปะยางฉุกเฉินตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยเป็นซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะเราก็รถยนต์ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนมามาใช้เป็นชุดนี้แล้วเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถแล้วก็เป็นการลดแรงนะคะในการซ่อมแซมแล้วก็ลด เวลาในการซ่อมนะคะอย่างเช่นผู้หญิงเราอย่างผู้หญิงอย่างเราอย่างเงี้ยสามารถเติมลมได้เองเลยนะคะจากที่บ้านหรือว่าปะยางได้เองเลยค่ะแต่ข้อเสียของเขาก็คืออย่างกรณีที่เขาเอ่อ ยางเกิดฉีกขาดเลยนะคะซึ่งอย่างกรณีเนี้ยมันไม่สามารถ ทำการปะยางได้ซึ่งอย่างเช่นในกรณีที่ยางฉีกขาดนะคะก็ลักษณะนั้นถือว่าเป็นการเกิดอุบัติเหตุที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็อันตรายมากๆซึ่งเราจำเป็นจะต้องเอ่อมีการช่วยเหลือฉุกเฉินซึ่งในนิสสันของเรานะคะจะมีการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยให้นานถึงสามปียี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปแนะนำวิธีการใช้งานชุดปะยางฉุกเฉินคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้งานอยู่แล้วนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยติดข้องตรงไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวตุ้มจะเข้าไปตอบคำถามให้ทั้งหมดเลยและฝากทิ้งท้ายอีกนิดนึงถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจโปรโมชั่นดีๆกับรถยนต์ Nissan Kicks นะคะติดต่อหาตุ้มได้เลยค่ะเดี๋ยวตุ้มจะทิ้งเบอร์เอาไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะบ๊ายบาย